ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์ได้ไหมครับท่านผู้ว่าสมถะ
ติดดินมาก
ติดดินมากปั่นจักรยานใช่ไหมนี่นี่นี่เคยเป็นข่าวดังมาก่อนหน้านี้ปั่นจักรยานไปทำงานแล้วท่านผู้ว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นผู้นำร่องประกาศสละเงินเดือนเป็นเวลาสามเดือนเอาไปช่วยโควิด
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ปปช.ครับเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน ท่านผู้ว่าชัยวัฒน์มีทรัพย์สินหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดล้านบาท
อุ้ยเศรษฐีร้อยล้านนะเนี่ย
แต่สมถะ
ค่ะ
ปั่นจักรยานไปทำงานเป็นทรัพย์สินเจ้าตัวสามสิบแปดล้านเป็นทรัพย์สินของคู่สมรสหนึ่งร้อยแปดล้านมีหนี้สินอยู่สี่ล้านทรัพย์สินส่วนใหญ่ของท่านผู้ว่าชัยวัฒน์เป็นที่ดินหกสิบสี่ล้านเป็นเงินลงทุนยี่สิบเจ็ดล้านเงินฝากในบัญชีอีกกว่าสิบหกล้านบาท เครื่องประดับมีทั้งทองคำแท่งและพระเครื่องอีกหลายรายการ
นี่ตอนนี้เห็นว่าเป็นรองปลัดแล้วใช่ไหมคะแต่สมัยที่เป็นผู้ว่าแล้วตอนที่โควิดระบาดตู้ปันสุขดังๆอ่ะภริยาท่านปลูกผักหลังบ้าน
ใช่ใช่
แล้วท่านก็ให้ภริยาไปเก็บผักมาเอามาใส่ตู้ปันสุขโอ้โหสมถะสุดๆค่ะ
ทางบ้านเลยน่ารักมากอ่า